เราไม่อยู่บ้านหลายวัน ดูต้นไม้ของเราสิ มีรอยถูกแมลงกัดแทะหมดเลย เกิดจากอะไรนะมาดูกัน เจอแล้วไข่ผีเสื้อกลางคืน มีหนึ่งใบ และนี่อีกหนึ่งใบ แต่ไขมันก็ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ดอกและใบของเราเป็นรูแบบนี้ ต้องมาดูตำแหน่งที่มีรอยถูกกัด สังเกตเห็นเนี่ยถ้ามีรอยที่มันถ่ายออกมาดำๆจุดเล็กๆนี้ เจอแล้ว มันซ่อนอยู่ใต้ใบนี่เอง กินอิ่มจนตัวอ้วนกลมเลย มาดูกันชัดๆไข่ของผีเสื้อกลางคืน กับตัวอ่อนที่เป็นหนอน ดูมันมีการเป่าไข่กลิ้งเลย การป้องกันเราจะไม่ใช้สารเคมี ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา นี่เลย เราจะใช้น้ำส้มสายชูประมาณ 1 ช้อน กับน้ำ1 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วบริเวณลำต้นดอกและใบ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงคืนมาวางไข่ เพื่อนๆ ลองนำเอาไปใช้กันดูนะทุกคน